สวัสดีครับพี่น้องครับ อ๋อช่วงรอเครื่องปั่นพี่น้องเอ้ย เหตุงานกลางแดดกระทุกอีกแบบนึงครับ เหตุงานแบบบ่มีไฟกระทุกอีกแบบนึงครับ เหตุแบบมืดๆอะพี่น้อง ครับเอาไฟอ่า ที่เขาชาร์จแบตมาเอาเอามาใส่ อันนึงกับไฟหัวครับ มีอยู่สี่หาน ที่เขาซุ่มเขาเอาไว้ใต้นูแล้วครับ ก็พอได้ส่องเห็นก่อน นี่หยังไฟเป็นหยังอีก
หลอดขาดเข้าไป
ฮะ
หลอดขาดเลย
โอ้ บ่เบิกหมวกมาใหม่เนี่ยจากหกเจ็ดแปดอันเนี้ยมันขาดแล้วเด้ ถ้าถือคนจะได้มันนะมันพังเสียนี่เข้าพรรษาแล้ว
เจ้าข้าวเรียนนักเลงก็ผมมาสมัคร ข้าวเรียนนักเลงเหรอ ที่พ่อบ่ได้กินพ่อปลูกรุ่น
ว้ายไฟเลยบังง่ายมองไงเนาะ มึงง่ายเลยมันดังง่ายไปทั้งหัวมึงอ่ะ
บ่ได้บอกสังกะสีเขาไปทำไมว่าได้รถเครื่องปั่นเหลือรถเครื่องปั่นอีกเด้อ เขาปิดบ่ล่ะ เนี่ย นี่บอกเขาไป นี่ว่าเหลือ โทรไปเที่ยวสุดท้ายว่าเหลือสิบโล นี่เป็นรถตำรวจครับโอ้ยมันรถเครื่องปั่น อ๋อดีใจเบิด โอ้ยเหตุงานท่ามกลางความมืดครับ เหตุงานยากเติบนะมันบ่เห็นเบอร์ครับ โอ้ เออ โอ้แต่สถานที่งามงามครับกว้างขวางดีขนาด โอ้ดาวแม่ ดาวเต็มฟ้าแล้วครับ อากาศเอ้าเอ้าแฮงเมื่อเนี่ย
ยกขึ้นที่ล่ะ เดี๋ยวเจ้าหมอนไปก่อนเจ้าหมอนไปก่อน หมอนนี่แม่ไปขึ้นก่อน อ่านี่เลย เอาไปยกขึ้นชิ้นชิ้นยกขึ้น หมอนหมอนมาไงหมอนเจ้าหมอนไปแล้ว เอาเลยไปที่เขาไปคนยัง
โอ้ยมาโดนกันเนาะ สิบโล ไปวันนี้มันเหลืออีกห้าโลมันร้านค้ามันหลายไหมครับ สุดออกจากสังกะสีไม่มีแต่ร้านค้ายาวพูน มาแล้วพี่น้องมาแล้ว ครับผม ความหวังหมู่บ้านมาแล้วครับ ขึ้นจากเขา ขึ้นจากเขามาแล้วครับ โอ้ยพลอย เหตุงานอยู่ มืดตึ๊บเลยครับ มาแล้วครับรถเครื่องปั้น
บ่เห็นแต่ว่าใส่ทั้งหน้า
มาแล้วครับมาแล้ว หลังที่จอดซ่อมอยู่สายแก้วแล้วครับ สายพันไป ขาด ฟาดใบพัด หม้อน้ำแตกอีกโอ้ สรุปแล้วรถบัสมาบ่ไหวครับหม้อน้ำหัว แห้งได้จอดนะครับ มันแบ่งนี้ไหนวะ เรื่องทางเขาก็เตรียมไว้ให้ไปแล้วครับ เพราะว่าต้อง เข้าให้เร็วต่อใจให้ไวครับ มาแล้วความหวังหมู่บ้านครับ เฮ้ย หันใจบ่ทั่วท้องแต่ละมื้อโอ้ยน้องเอ้ย โดนบ่โดนบ่ ไฟมา
ลากสายไฟไปกันน้ำมั้ง
อ่ะ บ่ต้องบ่ต้องในล้อไฟไอ้นั่นมันบ่ไฟจอมันบ่ไฟจอที่หลังมันบ่
ไต่บ่ล่ะ
ฮะ
ไต่บ่นี่ ไต่บ่
ได้อยู่ได้อล่ะป่ะ ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่กับพ่อ
ได้อยู่ได้อยู่
ยังดี
ครับ ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวจะมัดที่หลังเชือกเอาไฟติดกัน ครับ ไฟติดก่อนครับเดี๋ยวจังว่ากันที่เหลือ เรายังบ่มีหมองมัดหมองยึดนี่อย่างครับเพราะว่าต้องล้อรถเครื่องปั่นมาว่าที่ลากไปข้างหลังก็บ่มีต้นไม้ต้นไรบ่มีหยังเลย ครับ มาแล้วครับมาหอดกันเล็งลากสายลากหยังซอยกันก่อน ครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันเครื่องก่อน โอ้ เอา โอ้ ที่ขัด เฮ้ย เฮ้ย หันใจบ่ทั่วท้อง บ่เมื่อยที่จอคือยิ้มหวานเนี่ย ฮะ ชิวๆดิ <laughs> ชิวเลยสิ อากาศเย็นนะ
คิวเดี๋ยวคนเศร้าก็ว่าเอาเลย
โอ้ ตายตายตาย ก็ได้แล้วห้าโมงกว่า การ แล้วออกมาจากเพื่อนห้าโมงยี่สิบ
มาทางไหนปากบ่
บ่ว่าที่ออกจากหน้างานได้นะ
มาทางไหน
ก็ขึ้นตะโก พวกโตพวกโตขึ้นปักพวกโตขึ้นปักเดียว
ปักแล้วตู้ว่าสันเหลามาเลยเหรอว่าวันเสาร์ รถใครรถคนรถไฟใหม่เขากูออกแล้ว
ตะโกก็แล่นดีอยู่เอาเพื่อนน่ะ มันหนักเสียเขาออกซ่าซื้อ ออกมาก็กลัวที่กินเขาไว้เติมน้ำมันนี่ ก็กินข้าวเช้าตอนเที่ยงพอดีเลย
ผมเพื่อนก็มาผมมากินข้าวเที่ยงอยู่หนองกี้
โอ้
ข้าวเช้า เที่ยงพอดี
ตายตายตาย เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ฝากติดไฟกันบัดเนี่ย